แผลยาวไม่ได้น่ากลัวที่สุด แต่แผลที่เบี้ยวเอียงแก้ไม่ได้ น่ากลัวกว่ามากครับ ผมเคยเจอคนไข้ ที่แบบไปทำมา แล้วแบบไม่ทันศึกษาเรื่องเนี้ย แล้วบอกว่าเฮ้ยตอนแรกทำมาก็แบบชื่นชมดูดีมากเลยนะครับ แต่พอผ่านไป 6 เดือนบอกว่าเฮ้ยใส่บิกินี่ไม่ได้แล้วแฮะเรียกว่าไม่กล้าใส่อีกเลยก็ได้ครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้คุณฟังครับ ว่าแผลตัดหนังหน้าท้องแบบไหนที่เรียกว่าสวย และแผลตัดหนังหน้าท้องแบบไหน ที่คุณควรจะเลี่ยงตั้งแต่ก่อนที่จะไปผ่าตัด ความจริงที่คนไข้ส่วนใหญ่ไม่รู้เลยอะคือเรื่องของแผลผ่าตัดหนังหน้าท้องที่สวยไม่ได้วัดกันที่ความยาวนะแต่มันวัดกันที่ 3 อย่าง นั่นก็คือ 1 ครับตำแหน่ง 2 ก็คือแนวแผล และ 3 ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากแผลหาย และเดี๋ยวผมก็จะพาคุณไปดูทีละข้อทีละข้อครับ ซึ่งถ้าคุณกำลังคิดจะผ่าตัดหนังหน้าท้อง คลิปนี้ก็อาจจะช่วยให้คุณเลี่ยงความผิดพลาด ที่มันอาจจะเกิดขึ้นและฝังอยู่ในร่างกายคุณไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ครับ ผมขอยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งนะครับ เคสนี้เนี่ยเป็นคุณแม่หลังคลอดอายุ 42 ปี ตัวเล็กแขนขาเล็ก รูปร่างดีครับ แต่มีปัญหาแค่หน้าท้อง หลังจากไปผ่าตัดจากที่อื่นมาสักที่หนึ่งนะครับ อันนี้บอกไม่ได้นะคุณนะ แผลก็ไม่ได้ยาวมากหรอก แต่มันดันมีแผลเอียงข้างหนึ่ง คุณนึกออกไหม โค้งอย่างเงี้ย แล้วมันขึ้นไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ย วันแรกเขาก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกครับ เดือนที่ 2 ก็ยังเฉยๆอยู่นะ เริ่มสังเกตแล้วล่ะ แต่พอไปถึงเดือนที่ 6 ครับ ปรากฏว่าพยายามใส่กางเกง รัดเป้าเป้าตุงเท่าไหร่ก็ตามครับ มันก็ยังมีแผลข้างหนึ่งที่มันยกโผล่ขึ้นมาเหนือขอบกางเกงคุณ และนี่ผมจะบอกให้เลยนะ เป็นปัญหาที่แก้ยากที่สุด เพราะว่าแผลเป็นคือแผลเป็น มันฝังอยู่ในร่างกายคุณเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นผมก็จะมาบอกคุณครับว่าแผลที่สวยจริงเนี่ยจะมีอยู่ 4 ข้อที่คุณจะต้องรู้ ข้อแรกคือแนวแผลครับจะต้องขนานกับขอบกางเกงที่เราใส่ ไม่ยกข้างใดข้างหนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟัง และอันที่2ครับจะต้องอยู่ต่ำมากเพียงพอ ไม่ใช่ว่าโอ้โห สูงลอยเชียว ใส่กางเกงเป้าตุงก็ยังเห็นรอยแผลอยู่ เพราะว่าพลาดแบบนี้กันมาเยอะแล้วนะคุณนะ แผลสูงเกินไป อันที่ 3 คือแผลจะต้องกระจายแรงตึงเท่าๆกันซ้ายขวา ไม่ใช่ข้างหนึ่งตึงกว่าและอีกข้างหนึ่งหย่อนกว่า แบบนี้มันก็จะทำให้แผลคุณไม่สวย และอันที่ 4 ครับ หมอต้องเย็บโดยคำนึงถึงชีวิตจริงของคุณด้วย เอ๊ยยังไง นั่นก็คือตำแหน่งของแผลเนี่ยมันจะต้องถูกวางไว้ในทุกท่วงท่านะคุณไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่านอน ท่าเดินท่ายืนมันจะต้องคำนึงถึงทุกท่วงท่าของคุณทุกอิริยาบถดังนั้นแผลที่ดีที่สุดคือแผลที่คุณไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะว่ามันไม่เคยเป็นปัญหาอะไรของคุณเลยไง และถ้าคุณเจอเหตุการณ์ต่อไปนี้ คุณจะต้องตั้งคำถามนะ ก่อนที่คุณจะไปตัดหนังหน้าท้องทันที เพราะนั่นคือแผลที่ควรระวังครับ อันแรกคือถ้าคุณเห็นแผลสูงโค้งขึ้นข้างใดข้างหนึ่ง อันนี้คุณต้องตั้งคำถามและ ระวังดีๆ อันที่สองคือแผลที่มันตรงเกินไปครับ เพราะว่าบางทีแผลที่ตรงเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสมมาตรเนี่ยมันดูเบี้ยวเอียงได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าความตรงนั่นแหละ คุณนึกออกไหมของที่มันตรงถ้ามันเบี้ยวสักนิดหนึ่งเอียงสักนิดหนึ่ง มันก็จะดูเบี้ยวเอียงเยอะ แต่ของที่มันโค้งเนี่ยบางทีมันเบี้ยวเอียงนิดหน่อยมันจะยังดูไม่ออกครับ และอันที่3นี่สำคัญมากเลย คือแผลที่ไม่ได้คำนึงถึงตำแหน่งของสะดือเลย บางทีคุณจะเห็นครับ แผลมันอยู่ติดกับสะดืออย่างเงี้ย ใกล้กับสะดือมากอย่างเงี้ย มันแปลกนะคุณนะ และอันสุดท้ายคือแผลที่หมอเขาไม่ได้คำนึงถึงระยะยาวจำไว้นะครับ แผลของคุณมันไม่ได้อยู่ที่ตอนยืนตรงเท่านั้นนะ คุณจะต้องใช้ชีวิตนั่ง นอน เดินทำกิจวัตรประจำวัน ดังนั้นหมอเขาจะต้องออกแบบล้อไปกับสรีระและกิจวัตรประจำวันของคุณด้วย และสิ่งที่คนเข้าใจผิดมากที่สุดครับ ก็คือแผลสวยเท่ากับหมอเย็บเก่ง ไม่ใช่คุณ ความจริงก็คือว่าแผลจะสวยเนี่ย มันจะต้องเริ่มมาจากการวางแผนตั้งแต่ก่อนการผ่าตัด เราถึงต้องใช้เลเซอร์สแกนเนอร์ไงคุณนะ เพื่อให้มันเกิดความแม่นยำในการวางแผนวางตำแหน่งแผลให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมของร่างกายนั้นๆไง แล้วถ้าหมอเขาไม่ได้ถามคุณว่าคุณใส่เสื้อผ้าแบบไหน ใช้ชีวิตอย่างไร หรือว่าคุณคาดหวังแบบไหน อันนี้โอกาสพลาดมันจะสูงขึ้นมากเลยนะคุณนะ สังเกตไหม ถ้าคุณมาปรึกษากับผมอะผมจะให้เวลาในการปรึกษากับคุณค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ลงรายละเอียดครับ ในเรื่องของผลลัพธ์ ในเรื่องของแผล ในเรื่องของการดูดไขมันนะว่าคุณอยากได้แผลยาวแค่ไหน ตำแหน่งประมาณนี้โอเคไหม ตัดรอยแตกลายออกไปเท่านี้เหลือแค่นี้อย่างนี้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ คุณโอเคหรือเปล่าแบบนี้ครับ หมอเขาจะต้องพยายามคุยกับคุณ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพผลลัพธ์สุดท้ายหลังจากการผ่าตัด เพราะไม่งั้นคุณก็อาจจะพลาดได้จริงไหม และผมบอกเลยนะครับ คนไข้ที่มีแผลที่สวยแผลที่ดีเนี่ย คนไข้เขาจะไม่ได้มาบอกหรอกว่าแผลเขาสวยแผลเขาดี แต่เขาจะบอกว่าหนูมีความสุขมากกับการใช้ชีวิตกับหน้าท้องใหม่ของเขา และนี่ก็คือคำชมที่ดีที่สุดที่ผมมีความสุขและก็ภาคภูมิใจมากที่สุดเวลาที่คนไข้พูดคำนี้ครับ และถ้าคุณกำลังสนใจเรื่องของการตัดหนังหน้าท้อง อย่าดูแค่ราคาคร่าวๆ อย่าดูรีวิวสั้นๆ ให้ดูว่าหมอที่เขาให้คำปรึกษาคุณน่ะเขาอธิบายคุณได้ชัดเจนแค่ไหน คุณเห็นภาพจากการที่หมอเขาอธิบายแค่ไหน หมอเขาอธิบายละเอียดแค่ไหน เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการผ่าตัด เกี่ยวกับเรื่องของผลลัพธ์ของการรักษา เกี่ยวกับเรื่องแผลที่คุณจะได้ คลิปถัดไปผมก็จะเล่าเรื่องที่ทุกคนกังวลที่สุดเกี่ยวข้องกับการตัดหนังหน้าท้องให้คุณฟัง นั่นก็คือเรื่องสะดือหลังจากการตัดหนังหน้าท้องครับทำไมบางคนดูสวยทำไมบางคนดูหล่อ ถ้าคุณอยากจะฟังการศัลยกรรมแบบไม่ขายฝัน แบบที่หมออยากให้คนไข้รู้จริงๆ คุณก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Dr.Jump ไว้ด้วยนะครับ